ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ในโครงการสาธิตทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรณิกาดุจจันทึก
ดิฉันนางสาวศิริพิชญ์ ลองอินพะเนา
ดิฉันนางสาวศรัญญา ทรายงาม
ผมนายอาทิตย์โชสน้อย
นี่นะคะเป็นแปลงสาธิตทฤษฎีใหม่ขั้นที่1นะคะ จะเป็นการแบ่งพื้นที่ดำเนินการ 15 ไร่ตามทฤษฎี 30 30 30 และ 10 นะคะ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นสระกับกักเก็บน้ำค่ะ ส่วนที่ 2 จะเป็นนาข้าวค่ะ แล้วส่วนที่ 3 จะเป็นเกษตรทางด้านอื่น ส่วนที่ 4 จะเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ
ส่วนที่1นะครับคือส่วนกักเก็บน้ำนะครับคือพื้นที่2ไร่2งานหรือ 17% ของทฤษฎีนะครับ
ส่วนที่2นะคะจะเป็นนาข้าวค่ะ พื้นที่4ไร่2งานหรือ 30% ตามทฤษฎี ส่วนที่3นะคะจะเป็นเกษตรด้านอื่นนะคะ พื้นที่7ไร่2งานหรือ 47% นะคะ ตามทฤษฎี 30% จะประกอบด้วยฝรั่งมะม่วงทับทิมน้อยหน่ามะขามนะคะ เป็นพืชผสมผสานค่ะ
ส่วนที่4นะครับคือส่วนที่อยู่นะครับ พื้นที่คือ1ไร่หรือว่า 6% นะครับของตามทฤษฎี 10% นะครับ ก็คือประกอบด้วย บ้านพักอาศัย อาคารเก็บอุปกรณ์โรงเรือนเลี้ยงสัตว์
ใครที่ไม่ดูแล้วก็คือไปเลยค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะก็จะมาสัมภาษณ์พี่เขาค่ะ นี่เราจะมีพี่วิทยากรมาแนะนำเกี่ยวกับโครงการนะคะ ขอสวัสดีคุณพี่กุลวัฒน์ศรีอินงามนะคะ ผู้จัดการโครงการสาธิตทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับมีอะไรบ้างครับ
ก็คือตอนกิจกรรมที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ คือเราจะแยกเป็นกิจกรรมหลักๆเลยก็คือ กิจกรรมทฤษฎีใหม่กับกิจกรรมข้าวก็หรือนาวิถีชาวบ้านเนี่ยในส่วนของกิจกรรมทฤษฎีใหม่ก่อนอย่างที่เราเคยได้ยินตามสื่อหรือตามหนังสืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะดำเนินการตามหลักทฤษฎีใหม่ครั้งที่หนึ่งของพระองค์ท่านก็คือโดยการแบ่งพื้นที่ ออกเป็น4ส่วนในอัตราส่วนที่พอเหมาะ ตามหลักทฤษฎีจะบอกว่าให้แบ่งเป็น30 30 30 และ 10 แต่ของที่โครงการพี่เนี่ยจะไม่ได้แบ่งตามนั้นนะครับของพี่มันจะแบ่งเป็น 17% แรกหรือ2ไร่2งานเนี่ยจะเป็นสระกักเก็บน้ำ นะครับส่วนที่2 30% 4ไร่2งาน4ไร่2งานจะเป็นนาข้าวซึ่งทำเฉพาะข้าวนาปี เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ปลูกพวกพืชหลังนานะครับส่วนที่3เป็นแปลงเกษตรเรียกพวกพี่ใช้คำว่าเกษตรทางด้านอื่นประมาณ 47% ก็คือปลูกพืชมันทุกอย่างแหละ ไม้ผลพืชไร่ไม้ใช้ ผักสวนครัวผักล้มลุกนะครับตรงนี้ 47% ประมาณ7ไร่ นะครับแล้วก็ส่วนท้ายประมาณ 6% หรือ1ไร่จะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็น คอกปศุสัตว์ นะครับนี่คือในส่วนของกิจกรรมที่1ก็คือกิจกรรมทฤษฎีใหม่เนาะ ส่วนกิจกรรมที่2กิจกรรมข้าวหรือนาวิถีชาวบ้านเนี่ยก็คือให้พื้นที่9ไร่ทั้งหมดนะ เราจะทำเฉพาะข้าวนาปี เหมือนกัน แต่ว่าโดยทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราจะใช้แต่น้ำฝนอย่างเดียว ถึงแม้ว่าเราจะมีน้ำในบ่อ ตัวนี้เราก็ใช้ไม่ได้ นะครับเราใช้น้ำฝนอย่างเดียวใช่เพื่อเปรียบเทียบผลผลิต ให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์มากกว่าว่า ตกลงในการทำนาตามหลักทฤษฎีใหม่ที่มีน้ำในสระมาเสริมกับนาที่ใช้น้ำฝนอย่างเดียวเนี่ยอย่างไหนมันจะได้ผลผลิตดีกว่ากัน นะครับซึ่งอันนี้ มันไม่ใช่แค่ว่า ปีที่แล้วมันเห็นชัดอยู่แล้วเพราะว่าไงฝนมันก็ไม่ตกนะอย่างปีที่ผ่านมามันเห็นชัด แม้กระทั่งในปีที่น้ำดีนะอย่างปี 61เนี่ยที่ปีว่าปีที่น้ำดีนะผลผลิตก็ยังต่างกัน ผลผลิตก็ยังต่างกัน นะครับ อันนี้คือ2ส่วน กิจกรรมทฤษฎีใหม่กิจกรรมนาวิถีชาวบ้านและกิจกรรมข้าวแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยกิจกรรมอาหารงานทั่วไป จริงแล้วกิจกรรมอาหารงานทั่วไปก็คือเป็นเรื่องของงานเอกสารงานอาคารสถานที่งานเรื่องสถานเรื่องสารโรงงานแต่ทีนี้มันจะมีของที่มันจะมีกิจกรรมเสริมขึ้นมาที่นี่มันจะมีกิจกรรมเสริมขึ้นมา2อันก็คือ โรงสีข้าว ขนาดครัวเรือน นะครับคือตัวนี้เราเอาไว้บริการให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบเนี่ยได้สีฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเราขอแค่ส่วนที่เป็นส่วนเกินก็คือรำปลายแกบไว้ นะครับคือไอ้โรงสีข้าวเนี่ยโอเคหนึ่ง มันมีประโยชน์ชาวบ้านนั่นแหละได้สีข้าวฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเนี่ยแล้วในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นโมเดลเป็นต้นแบบของการที่ เกิดวันหนึ่งชาวบ้านหรือในชุมชนเนี่ยต้องการจะรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจ ทำโรงสีข้าวของชุมชนเองอะไรเงี้ยก็อาจจะมาดูที่เราได้ นะครับนั่นหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์สูงสุด ก็คือมันจะมีพื้นที่ประมาณสักไร่นิดๆที่มันเป็นที่ว่างเนี่ยเราก็จะปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษ เราใช้คำว่าปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษนะไม่ใช่ผักอินทรีย์ตัวอย่าง เพื่อให้เป็นผักคุณภาพนะครับแล้วก็ขายให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบโครงการในราคาย่อมเยาเขาจะได้มีผลผลิตที่มีคุณภาพกินในราคาถูกช่วยเขาดำรงชีวิตได้อย่างประหยัดด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานหลักๆของโครงการ
ครับขอบคุณมาก
ผมขอทราบสถานที่ตั้งได้ไหมครับเผื่อแบบว่ามีนักศึกษาแบบอยากมาทำโครงการหรืออยากมาดูงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับสำหรับสถานที่ตั้งนะก็คือ จะอยู่ที่หมู่ที่ 14 ตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัย
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา นะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรของพี่ก็คือ 0817121576
ครับ ครับ
นะครับ หรือก่อนมาทำการบ้านหรือเตรียมข้อมูลมาก็คือจะเข้าไปดูข้อมูลของโครงการได้ที่เว็บไซต์ของมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
chaipat.or.th นะครับ ก็จะได้ข้อมูลแล้วในนั้นก็จะมี ที่ตั้ง GPS ของโครงการด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ครับ
8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น อย่างน้องเนี่ยคือ walk in เข้ามาเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็โทรล่วงหน้ากันสักวันหนึ่งนะครับ
ครับ
หรือถ้าเป็นหมู่คณะก็แจ้งเป็นทางการเข้ามานิดนึงก็จะได้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคณะหรือผู้ที่เข้ามาดูงานในสถานที่นี้ได้ครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอขอบคุณคุณพี่กุลวัฒน์นะคะ
ครับผมยินดีครับ
ที่มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับโครงการสาธิตทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
ครับผมยินดีนะครับครับผมโชคดีทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ